สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียน
มะยัง ภันเต มหาเถรังวันทา
ก็มา
มะยัง ภันเต มหาเถรังวันทา มะยัง ภันเต มหาเถรังวันทา
ก็มา อยู่ แสนโชค
สุขกายสุขใจปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็จะมากล่าว พระสูตรให้ฟังนะครับคงจะแบ่งเป็นตอนเรา เสวิตัพพาเสวิตัพพะ นะ ศัพท์เสวิตัพพาเสวิตัพพะสูตรนะครับ ว่าด้วยสิ่งที่ควรเสพและไม่ควรเสพ นะครับ ซ่องเสพนะฮะเสพในที่นี้ เข้าหาเกี่ยวข้อง วันหนึ่งนะครับสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน นะตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุมกันแล้ว รับสั่งด้วยว่าภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตจักแสดงธรรมบรรยายที่ควรเสพและไม่ควรเสพแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราตถาคตจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลรับนะครับ จากนั้นพระองค์ก็จำแนกว่า ภิกษุทั้งหลายเราตถาคตกล่าวกายสมาจาร ก็คือความประพฤติทางกายไว้สองอย่าง คือที่ควรเสพอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเสพอย่างหนึ่ง ความประพฤติทางกายเนี่ยใครก็ต้องมีใช่ไหมครับคนที่มีชีวิตมีร่างกาย ก็ย่อมต้องมีความประพฤติทางกายด้วย แต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยควรเสพ ก็คือน้อมใจยินดีแล้วก็จะไปทำแล้วมันดี อีกอันหนึ่งไม่ควรเสพก็คือไม่ควรน้อมใจเพื่อที่จะไปทำไม่ควรจะไปยินดีนะครับ ทั้งสองอย่างต่างก็เป็นกายสมาจารด้วยกัน นะฮะแต่ว่ามันต่างกันตรงกันข้าม เราตถาคตกล่าววจีสมาจารความประพฤติทางวาจาไว้สองอย่างเหมือนกัน ควรเสพอย่างหนึ่งไม่ควรเสพอย่างหนึ่ง ทั้งสองก็เป็นวจีสมาจารความประพฤติทางวาจาด้วยกัน เราตถาคตกล่าวมโนสมาจาร ความประพฤติทางใจ ไว้สองอย่างควรเสพอันหนึ่งไม่ควรเสพอันหนึ่ง ซึ่งทั้งสองนี้ก็ต่างเป็นมโนสมาจารความประพฤติทางใจเช่นกัน อันนี้มีอยู่แล้วนะครับเนื้อความของพระสูตรนี้เนี่ย มันมีอยู่แล้วตรงๆในทุกชีวิต นะเราก็จะได้มา จำแนกแยกแยะใคร่ครวญพิจารณาอะไร ที่เป็นกายวาจาใจควรและไม่ควรนะครับ เราตถาคตกล่าวความเกิดขึ้นแห่งจิต ไว้สองอย่าง จิตเวลาที่มันจะเกิดขึ้นดำริจะทำอะไร นะดำริอะไรขึ้นมาในใจเนี่ยนะครับ นะความเกิดขึ้นแห่งจิตก็มีสองเหมือนกัน ควรเสพอันหนึ่งไม่ควรเสพอันหนึ่ง ทั้งสองต่างก็เป็นการเกิดขึ้นของจิตเหมือนกัน เราตถาคตกล่าว การกลับได้สัญญาไว้สองอย่าง ควรเสพอย่างหนึ่งไม่ควรเสพอย่างหนึ่ง ทั้งสองอย่างก็เป็นการกลับได้สัญญาด้วยกันเอาตามศัพท์ก่อนก็คือ เรื่องที่เราเคยเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วจำไว้ เหตุการณ์ต่างๆนะครับทีนี้ ชีวิตก็ใช้ไปเรื่อยๆต่อมามันก็ฉุกใจจำ เหตุการณ์บางอย่างขึ้นมา นั่นแหละนะครับบางอย่างก็ควรเสพก็คือ ควรจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆบางอย่างไม่ควรเสพไม่ควรปล่อยให้เกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นก็อย่าให้เกิดบ่อยๆ พยายามหาทางระงับ ดับมันลงนะครับ ได้กี่ข้อแล้ว นะ กี่คู่แล้ว กาย วาจา ใจ การเกิดขึ้นของจิตแล้วก็การกลับได้สัญญา5คู่ อันนี้ไม่ทำวิธีอะไรหน่อยหรือ นะลองหาวิธีทำนะฮะ หาวิธีทำว่าเอ๊ะได้ยิน แล้วรอบหนึ่ง ถึงจะจำได้ไม่หมดก็อาจจะจำได้สักครึ่งหนึ่ง กลับไปดูอีกสักครั้งหนึ่งก็จะโอ้ได้แล้วอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราตถาคตกล่าวการกลับได้ทิฏฐิ ทิฏฐิก็คือความเห็นนะฮะ คำกลางๆนะ ผิดก็ได้ถูกก็ได้ นะ กล่าวการกลับได้ทิฏฐิไว้สองอย่างควรเสพอย่างหนึ่งไม่ควรเสพอย่างหนึ่ง ทั้งสองก็ต่างเป็นทิฏฐิเช่นกัน นะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่6นะ กายวาจาใจเกิดจิตกลับได้สัญญากลับได้ทิฏฐิ ข้อ6นะครับข้อที่7ชุดสุดท้าย เราตถาคตกล่าว การกลับได้อัตภาพ อย่างที่พวกเราได้มาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องได้อีกเนี่ย ไว้สองอย่างควรเสพอย่างหนึ่งไม่ควรเสพอย่างหนึ่ง อันนี้น่าสงสัยนะ การได้อัตภาพเนี่ยแบบไหนที่ ควรได้ควรเสพ นะครับควรมีอัตภาพเช่นนั้น นะแบบไหนที่ไม่ควร ทั้งสองก็คือการได้อัตภาพเหมือนกัน นะครับมีทั้งหมด7ประเด็น7คู่นะครับวันนั้น ประชุมสงฆ์แล้วพระองค์ก็ปรารภบทนี้ขึ้นมา เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนี้นะครับท่านพระสารีบุตรซึ่งนั่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วย ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมบรรยายนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วโดยย่อมิได้ทรงจำแนกเนื้อความไว้ให้พิสดาร ข้าพระองค์เข้าใจเนื้อความโดยพิสดารอย่างนี้ว่า อันนี้ พระพุทธเจ้าพูดเสร็จแล้วนะครับท่านพระสารีบุตรก็เลย กล่าว คำนี้กราบทูลขึ้นมา ว่า พระองค์ไม่ได้จำแนกเลยแล้วก็หยุดไว้ แต่ข้าพระองค์เข้าใจเนื้อความโดยพิสดารเช่นนี้ว่าก็เหมือนกับว่าท่านจะกล่าวก่อน นะพอท่านกล่าวเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าจะว่าประการใดนั่นก็ จะ ฟังอีกต่อหนึ่งนะครับ อาจจะมีส่วนที่ต้องเสริมต้องอะไรนะก็นั่นก็อีกต่อหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ท่านก็จะกล่าวก่อนว่า พิสดารความหมายจะเป็นยังไงนะครับ ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าวกายสมาจารไว้สองควรเสพและไม่ควรเสพ ทั้งสองต่างเป็นกายสมาจารด้วยกัน พระองค์อาศัยอะไรจึงตรัสข้อนี้ไว้ นะ พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลเสพกายสมาจารแบบไหน อกุศลธรรมทั้งหลายจะเจริญขึ้น นี้ถ้าเรารู้จักอกุศลแล้ว นะ ก็ไม่มีอะไรเกินกว่า ใน14สภาวะที่เราเรียนกันมาในเจตสิกนะครับโดยชื่อใหญ่ นั่นแหละ อาการเหล่านั้นทั้งหมดคือ อกุศลล้วนๆจะหยาบจะเบาบางจะ ปานกลางประการใดไม่เกี่ยว คืออกุศลล้วนๆนะครับ ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับความประพฤติทางกายแบบไหน อกุศลกลับจะเกิดจะเจริญขึ้น แต่กุศลธรรมที่อาจจะเคยมีบ้างเนี่ย จะเสื่อมลงกายสมาจารแบบนั้นไม่ควรเสพนี่ง่ายมาก หมายถึงหลักการนะครับ กว้างแต่ฟังง่ายได้หลักง่ายจับหลักได้ง่ายนะครับ แต่ว่าเมื่อบุคคลเสพกายสมาจารแบบไหนพฤติกรรมทางกายเช่นไหน อกุศลธรรมทั้งหลายจะค่อยๆเสื่อมลงอ่อนลงบางลง กุศลธรรมทั้งหลายจะเจริญขึ้น กายสมาจารเช่นนี้แหละควรเสพ นะอันนี้ก็เป็นหลักเหมือนกัน นะครับหลักวิธีก็คือว่าพฤติกรรมทางกายมีอยู่แล้ว นะแต่ว่าถ้า ทำพฤติกรรมทางกายเช่นนั้นแล้วเห็นแต่อกุศลเกิดขึ้น ก่อเกิดมากขึ้นมากขึ้น นะแบบนั้นเนี่ยไม่ควรเสพไม่ควรยินดีไม่ควรปล่อยให้เกิดบ่อยๆนะฮะส่วนถ้าพฤติกรรมทางกายเช่นไร เห็นแต่ทางเจริญของกุศล นะฮะความ ขี้เกียจที่เป็นอกุศลความขี้เกียจเป็นต้น ที่เป็นอกุศลมันเสื่อมลงเราก็จะต้องขวนขวายกายแบบนั้นแหละนะฮะ อันนี้คือหลักการที่เอาไปใช้ได้ทุกสถานะบุคคลนะครับตั้งแต่นักบวชจนถึงชาวบ้าน นะเพราะว่ามันเป็นกฎกลาง นะกฎกลางแห่งสัจธรรมเนาะ ทุกคนในโลกนะต้องการความดีต่อกันนะ ต้องการที่จะได้รับความอนุเคราะห์ได้รับไมตรีจากผู้อื่นทุกคนในโลกต้องการแบบเดียวกัน แต่สังเกตนะครับ สิ่งที่เขาต้องการเวลาเขาไปทำต่อผู้อื่นเขากลับทำไม่เหมือนกับที่เขาต้องการ นะฮะ เวลามีคนอื่นมาประพฤติต่อเรา ก็อยากให้เขาประพฤติดีๆแต่เวลาตนเองประพฤติต่อคนอื่น ก็อาจจะตรงกันข้ามนะครับ มีแต่จะหาช่องที่จะเอาเปรียบ ทุจริตคดโกงอะไรต่างๆอย่างนี้เนี่ย เลยผิดนะฮะ โลกจึงเดินกันผิดถ้าเป็นแบบนี้กันทั้งหมดโลกนะเดินผิดแน่ๆนะครับ ไม่นานก็จะถึงยุคมิคสัญญี เห็นกันเป็นอาหารต้องเข่นฆ่ากัน มันถึงที่สุดนะฮะเมื่ออกุศลมันเจริญขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ถึงขั้นเข่นฆ่ากัน หรือไม่ก็ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการเข่นฆ่ากันก็จะภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ มันก็เป็นแปลกนะ ที่ท่านบอกว่า มันก็จะเกิดความอดอยาก ความขาดแคลนอาหารอย่างนี้นะครับ นะถ้าโลภะมีกำลังมากๆนะภัยที่จะ ก่อเกิดรุนแรงก็คือเกี่ยวกับอาหารการกิน ขาดแคลนนะครับ มันก็มีสองอย่าง แล้งกับท่วม นะ เพราะว่าหลักๆที่คนกินเนี่ยคือ พวกข้าว พวกพืชนะครับไม่ใช่ไปกินเงินนะเงินทองเนี่ยเอาไว้ประดับ <laughs> เอาไว้ยึดครองแต่ว่าสิ่งที่จะกินจริงๆเนี่ยคือพวกนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ มันแล้งบ้างมันท่วมบ้าง นั่นแหละภัยพิบัติ นะมันก็มีส่วนมาจากอกุศลที่มากขึ้นนั่นแหละนะครับเมื่ออกุศลมากขึ้นกุศลวิบาก ผลอันดีมันก็จะค่อยๆไม่ค่อยได้กัน ก็จะได้รับแต่วิบากที่ไม่ดี นะครับก็เป็นเช่นนี้ นะ ส่วน ในเนื้อหาของพระสูตรท่านก็ยังจำแนก อีกพอสมควร นะครับท่านจำแนกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลเสพกายสมาจารแบบไหน อกุศลธรรมทั้งหลายจะเจริญขึ้นแต่อกุศลธรรมทั้งหลายกลับจะเสื่อมลง บุคคลบางคนในโลกนี้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป คือเป็นคนดุร้ายมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหาร วันๆคิดแต่เรื่องจะไป ฆ่าชีวิตผู้อื่น ไม่เอ็นดูในสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย อันหนึ่งมักเป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ นะ คือถือเอาทรัพย์เครื่องปลื้มใจ ที่จะก่อให้เกิดความยินดีของผู้อื่น นะซึ่งมีอยู่ในบ้านหรือในป่า นะด้วยความเป็นขโมย คือเขาไม่ได้ให้โดยชอบธรรม อันหนึ่งมักเป็นคนประพฤติผิดในกาม นะคือประพฤติละเมิดจารีตในหญิงทั้งหลายที่มารดารักษาไว้บ้าง ที่บิดารักษาไว้บ้าง ที่ทั้งมารดาบิดารักษาไว้บ้างเป็นต้น นะจนถึง มีสามีแล้ว มีคู่มั่นคู่หมายแล้วอย่างนี้นะครับ พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลเสพกายสมาจารแบบนี้แหละอกุศลธรรมจะเจริญขึ้น นี่ท่านก็พูดในองค์ของศีล3ข้อที่เกี่ยวข้องทางกายใช่ไหมครับ นะกายทุจริต3นั่นเอง นี่คือพูดระดับถึงที่สุดคือทุศีล นะฮะแต่ก่อนจะถึงที่สุดทุศีลเนี่ยมันก็จะต้องมีความประพฤติเล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะ นะก็สามารถรวมเข้าไปได้ว่าพฤติกรรมทางกายเล็กๆน้อยๆนะที่ไม่เรียบร้อยที่เป็นทางของอกุศล ก็จะต้องระมัดระวังเช่นกันเพราะถ้าปล่อยมันไว้ มันมากเข้าเนี่ยมันก็จะมาละเมิดศีลพวกนี้ได้นะครับ กายสมาจารที่เป็นเหตุให้กุศลเจริญบ้างนะครับเมื่อบุคคลเสพกายสมาจารแบบไหน อกุศลจะเสื่อมแต่กุศลกลับจะเจริญ บุคคลบางคนในโลกนี้ละเลิกละประปาณาติบาตเว้นขาดจากการฆ่า เป็นผู้วางท่อนไม้สัตรามีความละอายมีความเอ็นดู เป็นผู้อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลในสรรพสัตว์อยู่ ละเลิกละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทาน ไม่ถือเอาทรัพย์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นจะอยู่ที่ไหนก็ตามซึ่งเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการของความเป็นขโมย ละเลิกกาเมสุมิจฉาจารแล้ว กาเมสุมิจฉาจารแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารไม่ละเมิดจารีต ในหญิงที่มารดา รักษาบ้างเป็นต้น นะ พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลเสพกายสมาจารแบบนี้ก็คือเว้นจากไอ้ที่มันเป็นทุจริตนั่นแหละ อกุศลธรรมทั้งหลายก็จะเสื่อมไป กุศลธรรมทั้งหลายจะเจริญขึ้น นะครับ7ข้อนะ กายวาจาใจ นะ อะไรอีก การเกิดขึ้นของจิตเป็นข้อที่4การกลับได้สัญญาเป็นข้อที่5การกลับได้ทิฏฐิเป็นข้อที่6และ การกลับได้อัตภาพเป็นข้อที่7นะฮะตอนนี้เราฟังขยายความไปข้อหนึ่งก่อนนะ อีก6ข้อก็ฟังกันไปเรื่อยๆเป็นตอนๆเอานะครับ นี่ก็เป็นขุมทรัพย์จาก พระศาสนานี้ที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ นะครับ นะ พ่อแม่ยังสอนเราไม่ได้แบบนี้นะฮะพ่อแม่นี่หวังดีแน่นอน นะฮะแต่พ่อแม่ไม่ได้สอนให้เราเลิกฆ่าสัตว์นะ <laughs> มีแต่ส่งเสริมให้เราไปฆ่าด้วย หมายถึงสัตว์บางชนิดนะครับ ฆ่าแล้วมันได้กินบ้างได้ขายบ้าง ก็คงจะเคยทำกันมาตามสมควรนะเนาะทุกๆท่านนั่นแหละ นะก็ให้ทราบนะครับว่า พ่อแม่ก็มีคุณมากนะ มีคุณมากมายถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเราไม่มีชีวิตของเราขึ้นมาได้ นะครับต่อให้เราได้ตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาอยู่ในเขาแล้ว ถ้าเขาไม่อนุมัติเราก็ไม่ได้อยู่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ พระพุทธเจ้าเนี่ย มาภายหลังจากพ่อแม่มาอุปการะเรานะครับแต่ว่าท่านมีความสามารถมาก นะมีความสามารถสูงสูงยิ่งกว่าทุกคน นะครับนะ ก็ทั้งเราและพ่อแม่ ก็ควรจะต้องเข้าถึงด้วยกันนั่นแหละนะครับ แต่เบื้องต้นก็ พ่อแม่อุปการะแล้วแต่ว่ามาถึงช่วงเวลาเช่นนี้เนี่ย ที่มีคำสอนอยู่ในโลกก็ชื่อว่าพระพุทธเจ้าก็อนุเคราะห์ด้วย พ่อแม่ เลี้ยงดูอบรมบ่มสอนเราได้ในบางส่วน เราก็เป็นคนดีในสังคม นะคำสอนที่เขาสอนมาเนี่ยก็คือให้เราเป็นคนดีในสังคม หมายถึงว่าดีในวงจรคนด้วยกัน แต่อาจจะไม่ดีในวงจรชีวิตของพวกสัตว์อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าในโลกเขาก็เรียกว่าไม่ใช่คนชั่วนะเพราะไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น เพียงแค่เบียดเบียนทำร้ายสัตว์อื่นอย่างเดียว นะครับแต่พระพุทธเจ้ามาละเอียดลงไปอีกบอกว่า แม้ทุกชีวิตนั่นแหละนะกายสมาจารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้อื่น นะก็ไม่ควรจะไปก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนแก่ใครๆ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ประเภทไหนก็ตาม เราก็เลยได้องค์ความรู้ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสก็ กลับไปให้พ่อแม่ที่ ยังไม่อาจสอนเราได้มาก่อนในส่วนนี้นะให้ท่านสามารถได้รับรู้เรื่องพวกนี้ขึ้นมาก็จะเป็นการดีนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ นะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า สังขารทั้งหลายมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังไตรสิกขาให้ถึงพร้อม ยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ยังกุศลธรรมทั้งหลายถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด